ได้ลุ้นต่อว่ะ เออ มาสวยๆโอ้โหไหลอีก ไป super mega win ไปดิ โอ้โหไหลไหลไหลครับ ไหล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 ไปดิ4,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะเอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะก็พบกับผมเฮียป๋องเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่ในเกมสาวถ้ำค่ายพีจีนะ เอาทุนมา200นะครับผมก็ เปิดไปเลย5 บาท ก็จะไม่ซื้อนะครับผมตามสเต็ปตามธรรมเนียมเลยก็จะไม่ซื้อนะกดเอาดีกว่านะหรือเปล่าวะเออ โอ้โหหน้าแดงมายากด้วย มาแบบนี้ก็สวยสิครับทุกคน โอเค กำไร50ว่ะ เอาเรื่อง โอ้โห มีตัวไหม เปลี่ยนแบบนี้ครับ ไม่ให้หายใจกันเลย มาหน่อย มาหน่อย ฮึบ มาหรือเปล่าแบบนี้ เรียบร้อยครับผมขออีกสักตัวสิ12 ทีสวยๆโอเค10ตกช่องแรก โอ้โหมันให้10 ทีนะ โอ้ถ้ากดมือนี่เข้า5 ตัวนี่ยากมากนะเฮ้ยซ้อน ซ้อน ซ้อนเถอะ นานๆจะมาทีนะ พรุ่งนี้สาวถ้ำเขาว่าเหนียวนะครับผมมาลองดูหน่อยว่าเหนียวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาแบบนี้เพื่อ มาเพื่อ โอเคเขียวมา ก็คลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผมย้ำทุกคลิปเลยนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ไป5 ที โอ้โห เงียบเงียบจัด โอเค สวยเปลี่ยนเป็น10มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วครับ โหหน้าแดงไม่มา โอเค154ครับผม ไปต่อ โอ้โห179ครับ โอเค มาอยู่ว่ะ ขอเพิ่มเบ็ดไป10 บาทเลย เอ้ยสวยเว้ย โอเคก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปนะ มาหน่อยดีวะ เฮ้ย โอ้โหมาแบบนี้ติด10ต่อครับผม ได้ลุ้นต่อว่ะ มาไปสวย โอเค ไหลสวยอยู่ใครบอกสาวถ้ำเหนียววะ โอเค ไปอีก10ครั้งครับผม กับเบ็ด10 บาท มา ถือว่าเป็นการเปิดที่สวยมาก โอ้โหเขียวไม่ตกช่องแรกครับ มาแบบนี้ โอ้โหดูมันเปลี่ยน หงุดหงิดแล้วนะ 4 ทีปิดจบไป เก็บมาสวยๆ หน้าม่วงโอ้โห โอเคมารอบ3บอกเลยต้องแตกหนักๆแล้วนะ2รอบ เบ็ดไป20ครับ มา โอเค เปลี่ยนได้สวยนะ มา โอเคตอนนี้ก็4 นาทีกว่านะเข้าฟรีไป2รอบครับ สวยดิม่วงมาไปสวย โอ้โหไม่กินไปแถวนี้นะ เอาอ่ะไหลเขียว ดอกนี้3,600ครับ เฮ้ยจะมาก็มาแบบนี้ตกใจหมด โอ้โหไหลอีก ไป super mega win ไปดิ โอ้โหไหลไหลไหลครับไหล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 ไปดิ4,300โอ้โหคิดว่าจะไม่มานะ มาขนาดนี้ก็ต้องเบ็ด100ไปเลยครับมา ไป4,200 4,100 4,000นะครับผม ฮึบ เรียบร้อยหรือเปล่า เบ็ด100ด้วย หน้าทองมา โหเหลือช่องลุ้นน้อยมากครับ โอ้โห ยังก่อน ไป โอเคมันมาอีกแล้วครับ แบบนี้ได้ลุ้นหน่อยนะ จบ โอเคเรียบร้อย เบ็ดร้อยครับแก้ตัวรอบที่แล้วด้วยมาดู เก็บตัวคูณไปก่อน ตามสเต็ป ตามสเต็ป โอเค มาถูกเวลาบอกเลยว่า แตกดีมาก โอเค เฮ้ย ขนาดเบ็ดร้อยนะเนี่ยโอ้โหน้ำเงินเสียดายว่ะ2 ทีครับ สุดท้าย โอ้โหไม่ไหลเลย ส่วนใหญ่จะมาได้ข้างนอกนะ ส่วนใหญ่จะมาได้ข้างนอกเอานะครับผมถึงบอกว่าอย่าไปซื้อ เพราะว่าซื้อมันไม่ดีเรียบร้อยเข้าอีกแล้วครับ โอ้โหเข้าดีจัดเลยสาวถ้ำ ใครบอกว่าเหนียววะเฮ้ย โอเคไปอีก4ครับ มา แก้เกมหน่อยเบ็ดร้อยครับโอ้โห มาแบบนี้ เอาอีกแล้ว น้ำเงินสวยๆ หงิดแล้วนะ เอ๊ะ เฮ้ยไม่ไหลอีกแล้วครับ เดี๋ยวจบอันนี้ไปเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่าทุกคน ยอมไม่ได้นะ ยังได้อยู่ 2,000 ยังดีกว่าไม่ได้เว้ย โอเคไป เบ็ดสุดไปเลย400ทุกคน ไม่ไหวละหงุดหงิด มาแบบนี้ โอ้โหเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วครับ เอาว่ะ มาอีก4ฟรีครับ เบ็ด400ด้วย โอ้โห ไป ทุนน้อยร้อยล้านครับบอกเลย โอ้ยยัง โอเคเก็บตัวคูณไปก่อน นั่นแหละที่ต้องการเคตกมา เขียวไม่มาแถวแรกวะ โอเคขึ้นหมื่นแล้วนะ แต่ว่ายังไม่พอนะขออีกหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคน เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปทุกคนไป เบ็ด400สูงสุดแล้วนะตอนนี้ โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเคมาอีกแล้วครับ ไป โอ้เข้าจนกว่าจะแตกหนักนะ มา โอ้โหเขียว ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมก็เจอเฮียป๋องทุกวัน ทุกวันช่วงเย็นๆนะครับ โอ้โห มาแบบนี้อีกแล้วทุกคน โอเคเคตกสวย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะทุกคน 27,000 แล้วว่ะ มันต้องแบบนี้ครับ โอ้โห กว่าจะมานะ อีกสักที ท้ายอีกสักทีเป็นไงโอ้โหยังไม่มาครับ 20,000 ยอดรวมเท่าไหร่ 27,000 นะครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะมันต้องอีกนิดนึงนะ มันมีเศษไม่ได้ไม่ชอบเศษเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไงโอ้โห มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วแบบนี้ โอเค10ทีนี้น่าจะถึงแล้วแหละ เอาทุนมาน้อยนะ ของจริงมันต้องแบบนี้ทุกคน คิว เก็บตัวคูณไปก่อนไม่เป็นไรครับยังเหลือเยอะนี่แหละช็อตนี้ โอ้โหเปลี่ยนไม่เหมือนกันสักตัว10 นาทีนะผมก็ขออภัยด้วยนะคลิปนี้ยาวยาวเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะ อีกนิดเดียวครับ มาหรือเปล่า โอเคเรียบร้อย ไหลต่อเจตกมา โอ้โห โอเคเฮ้ยเกินคาดว่ะ โอ้โห เกินคาดว่ะทุกคน พอเลยอย่างนี้พอเลยครับ จบ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะก็ กด Subscribe ไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม